สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้เจ๊จะพาพี่ๆค่ะ มาดูคันสีขาวอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เรียกได้เลยว่าแต่งแล้วหล่อมากๆ เป็นทรงอเมริกาเลยค่ะ ไปดูกันเลยนี่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Wildtrak 4x4 ค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,324,000 บาทนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นขาวมุกด้วยค่ะพี่ๆนะคะ แล้วก็ใครที่บอกว่าเฮ้ยสีขาวเนี่ยมันแต่งยังไงกันบ้าง มีแนวทางในการแต่งยังไงบ้าง เห็นแต่สีดำมาเยอะมากๆเลยค่ะน้องเจษอ่ะวันนี้พามาดูกันนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะก็แต่งแนวทรงอเมริกาเลยค่ะ เรียบหรูดูดีนะคะแบบว่าไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วดูดีดูเท่ดูหรูนั่นเองค่ะนะคะ ด้านหน้านะคะเราจะแต่งค่ะเป็นสเกิร์ตนะคะ เรียกว่าชุดวายนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นชุดที่ครอบนะคะเป็นด้านหน้ามาเลยค่ะทำให้ตัวหน้ารถนะคะดูใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเป็นทรงอเมริกามากขึ้นเลยค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ Raptor ค่ะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งอย่างที่เจ๊บอกแหละว่า คือสามารถที่จะทำเป็นเฉดสีอะไรก็ได้นะคะ เป็นสามมิติดำด้านดำเงานะคะ สีเฉดขาวเฉดแดงอะไรเงี้ยแล้วแต่ลูกค้าชื่นชอบเลยค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันการทำงานต่างๆนะคะ ยังสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ออกอย่างใดเลยนะคะเอาละค่ะ แล้วก็มาดูอีกคือคันนี้นะจะบอกได้เลยว่า ล้อเขาหล่อมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นเลยว่าล้อแนวนี้แบบนี้นะคะ จะแต่งอย่างนี้ได้อย่างไรนั่นเองค่ะอ่ะ มาดูกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าดูค่ะ เป็นล้อที่นะคะเท่มากๆเลย ใครที่แต่งรถกันอยู่นะคะ ล้อแบบนี้ก็คือยอดนิยมมากๆเลยค่ะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Offset นะคะ-24 ค่ะนะคะ เป็นสีแบบว่า คือเงาเงาแบบโครเมียมแบบเท่ๆกันเลยนะคะ วิ่งแล้วแบบดูสะดุดตามากๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางเลนโซ่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาง RT นะคะ ซึ่งในส่วนของยาง RT ตัวนี้นะคะ ก็เรียกได้เลยว่าวิ่งนุ่มวิ่งนวลแน่นอนเลยค่ะนะคะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลย จะบอกว่าเฉพาะล้อยางก็เหยียบแสนแล้วค่ะพี่ๆนะคะ แล้วในส่วนของการยกสูงนะคะ ตัวนี้จะเป็นยกสูงก็หนุนรองหัวโช้ค 2 นิ้วค่ะ แล้วก็ใส่ปีกนกโยงนะคะทำให้สมรรถนะนะคะ แล้วก็ความ balance ของล้อเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้นะคะมาพร้อมกับชุดวายด้านหน้าเลยนี่ค่ะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ พี่เขาบอกว่าขอแบบเรียบหรูดูดีนะคะ ไม่ได้เยอะมากนะคะ คือหลายท่านบอกว่าเฮ้ยแนวออฟโรดไม่ต้องสาดโคลนนะคะ แต่ตัวนี้ทรงอเมริกาค่ะนะคะ ก็จะแนวเรียบหรูแล้วก็ดูดีแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นสไตล์แบบเรียบเรียบหรูๆของ Ford เขาเลยค่ะนะคะ อันนี้ด้านท้ายนะคะ คือจะบอกว่าสไตล์เรียบหรูแบบนี้นะคะ ขับแล้วไม่เบื่อแน่นอนเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะพาพี่ๆนะคะ ไปชมรอบคันกันเลยค่ะ เผื่อว่า จะเป็นแนวทางนะคะในการแต่งรถหล่อๆให้กับพี่ๆนะคะ ในโทนแบบสีขาวขาวมุกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ดูเป็นทรงแบบนี้ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บอกได้เลยว่านะคะรถคันนี้นะคะก็เป็นสไตล์การออกแบบนะคะ แล้วก็การตกแต่งนะคะที่มีความเรียบหรูดูดีเอาเป็นแนวทางได้เลยค่ะ เอาละค่ะอย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอไลฟ์สดนะคะ รวมไปถึงรูปภาพรถแต่งหล่อๆ Ford Ranger ทุกๆ รุ่นนะคะ จากเจสซี่ได้เลยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ